เลขที่ออกคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณสมโอค่ะ
ส้มโอมาเลย รับไป ห้าพัน บาท เดี๋ยวเอาเงินเข้าบัญชีให้เลยนะฮะโอนเลยพึบโอเค เรียบร้อยส้มโอ แนะนำตัวหน่อยครับทำไมถึงทำอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ทำไมทำอาชีพอะไรครับ
น่ารัก
ฟรีแลนซ์ทั่วไป
ฟรีแลนซ์ทั่วไปนะฮะทรงผมคุณน่าสนใจมาก คนที่บ้านเขาห้ามไหมตอนก่อนออกจากบ้าน เขาแบบว่าอย่าเลยลูกอะไรอย่างนี้มีไหม
ที่ห้ามเลย
ไม่ห้ามเลยนะโอ้ไม่มีใครรักส้มโอจริงเลยนะฮะ ตอนเดินเข้ามาในสตูดิโอหมาเห่าไหม
ไม่ค่ะ
หมาไม่กล้าเห่าเลยนะฮะวิ่งหางจุกตูดเลยถือว่าคุณมี character นะเก๋ไก๋มากวันนี้คุณพร้อมนะฮะ คุณพร้อมนะฮะแต่เราทุกคนไม่พร้อมเลยฮะ
พร้อมค่ะ
อ่ะไปกันเลยฮะมีอะไรขนมาเลยน้อยกว่านะครับแค่ส้มโอตอบให้ถูกว่าราคาจริงมากหรือน้อยกว่าราคาที่เห็นตอบถูกคุณก็ได้สิทธิ์ในการเล่นชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป ตอบผิดคุณจะไม่ได้อะไรเลยเพราะนั้นคุณสามารถหยุดเกมได้ทุกเมื่อแล้วเอาของที่มีกลับบ้านไปนะครับเพราะนั้นเรามาดูชิ้นแรกโคมไฟตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ราคาจริงมากหรือน้อยกว่า
มากหรือน้อยคะ
มากกว่าค่ะ
ตอบมาแล้วว่ามากกว่านะครับ
มากกว่านะคะ
ต้องมากกว่าเท่านั้นนะครับมาดูยังไง โคมไฟแล้วมัน แล้วมัน แล้วมันโอเค ราคาจริงของมันก็คือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ไปต่อไหม ไปต่อไหม ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อไหม
ต่อค่ะ
ไปต่อไหม
ไปต่อค่ะ
ไปต่อครับมาคิดนานทีเดียว มาที่ไมโครเวฟ สามพัน บาทราคาจริงมากหรือน้อยกว่า มากหรือน้อยกว่า สามพัน บาท
น้อยกว่าค่ะ
ตอบผิดจบเกมเลยนะฮะ คุณแน่ใจนะฮะ
สองพัน
ตอบมาแล้วว่าน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตอบมาแล้วว่าน้อยกว่าครับ มาดูครับ ชาวบ้านก็ว่าน้อยกว่าฮะแล้วมันทำไมแล้วมันมันมากกว่าฮะราคาจริงของมันนี่ฮะมาดู สามพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทโอ้ไม่รู้จะหันไปด่าใครเลยใช่ไหมอ้าวไป
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
แม่น่าเสียดายยังเหลืออีกของอีกตั้งเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะลูกค้าทรูกดเข้ามาเลยค่ะดอกจันสี่เก้าห้าสองเก้าเก้าเก้านะคะหรือว่ากดเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ พิมพ์ แอท ที พี ไอ อาร์ ที เอช ค่ะ
เราสองคนพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ